กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวสีลัดหมู่สุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะอยู่ภายในอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวสีลัดเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะ อ่ะก็ซึ่งมื้อนี้ทางบ่าวสีลัดก็บุกมาฮอดบ้านสาวโสดหน้าใหม่ทุกคนเลย ซึ่งสาวโสดผู้นี้ก็บ่าวสีลัดมาหาเพิ่นก็เป็นครั้งแรกเนาะมาเปิด อ่าใจหาคู่ให้เพิ่นนี่แหละทุกคนเลย อ่าเพิ่นก็อยากมีคู่ว่าซั่นซะทางบ่าวสีลัดก็เลยมาเป็นสะพานให้มื้อนี้เนาะ อ่าสำหรับสาวโสดคนนี้เนาะหนุ่มๆคนใดมักหากสนใจ อ่าอยากโอ้อยากลมก็ทักเฟซทัก LINE เข้ามาได้ทุกคนเลย อ่าเดี๋ยวทางบ่าวสีลัดก็จะแจกให้เพื่อได้ทำความรู้จักกันโอ้ลมกันนั่นแหละเนาะ อ่ะสำหรับสาวโสดคนนี้เนาะจะมีชื่อเสียงเรียงนามใดหน้าตาแบบใดเนาะ ทางเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องกับ เอฟ ซี หมดสุผู้สุคนเข้าไปหากันเลยทุกคน โดยสบายดี
โดย สบายดีเนาะ
อืม อ่ะมื้อนี้ก็ถือว่ามาพ้อสาวโสดก็คือเป็นผู้จบผู้งามอีกคนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นเริ่มเขินเริ่มอายแล้วทุกคนเลยเป็นจั่งใดครั้งแรกบ่นี่นะ
โดย
อืมอ่ะก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามชื่อแนวใดเนาะ
ชื่อนาง
นางบ่
โดย
อายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบปลาย
อายุสามสิบปลายฮอดสามสิบแล้วบ่นี่
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วบ่
สามสอง
โอ้เบิ่งคิดว่ายังคิดว่าซาว ซาวเจ็ดซาวแปดจั่งซี้หั้นนะฮอดสามสิบสามสิบสองแล้ว
โดย
อืมอายุสามสิบสองนี่จั่งใดเคยมีครอบครัวมาก่อนบ่
เคยมี
เคยมีอ๋อเป็นโสดมานี่นี่จักเดือนจักปีแล้วนี่
สิเข้าสามปีแล้วได
สิเข้าสามปีแล้ว
โดย
อ๋ออือๆมีลูกจักคนตอนนี้
มีผู้หนึ่ง
มีลูกคนหนึ่งบ่
โดย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายอายุเท่าไหร่แล้วลูก
แปดปี
โอ้เพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะเข้าโรงเรียนบ่ทุกมื้อนี้
แม่น
อืมอือๆเป็นจั่งใดที่ผ่านมานี่อ่ากับคนเก่านี่เลิกรากันบ่หรือว่าแนวใด
แม่น เลิกรากัน
อ๋อบ่เข้าใจกันอยู่นำกันบ่ได้
<laughs> แม่น
อืม ก็เลยอยู่เป็นโสดมานี่สามปีแล้ว
โดย
บ่ได้โอ้ลมผู้บ่าวทางใดเลยบ่
ลมบ่ เรื่องลมก็ลมอยู่
อืมลมอยู่แต่ก็ยังบ่ว่าถึงขั้นว่าสิเป็นอ่าเป็นคู่เป็นคิงกันอีกแม่นบ่
แม่น
อืม
เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย
เบิ่งไปเรื่อยๆอืมแล้วก็มื้อนี้ก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านโซเชียลเนาะหรือว่าผ่านช่อง
โดย
YouTube เพื่อว่าให้เพิ่นนี่ติดต่อให้อีกเนาะ อืมอ่ะมาเปิดใจผ่านช่อง YouTube นี่ คิดไว้อยู่บ่ว่าสิโอ้ลมผู้บ่าวคนทางใดนี่นะ
อืม ก็แล้วแต่เพิ่นสิเข้ามาเดะ
แล้วแต่แม่นบ่
โดย
รวมๆแล้วก็คือเป็นผู้บ่าวทางใดก็ได้เนาะ
โดย
อืมมักผู้บ่าวอายุน้อยหรืออายุหลายนี่
อายุหลาย
มักผู้บ่าวอายุหลาย
โดย
ประมาณเท่าใด
สามสิบห้าขึ้นไป
สามสิบห้าขึ้นไปแม่นบ่ อืม บ่มีจำกัดเนาะกะนั้นเนาะ
บ่
เอ
เอา
อ อ่ะอ่ะ
เอาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา
เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะ
โดย
อืม ผู้ไทคนเขาเนาะ เป็นจั่งใดคือว่ามักแบบว่า เออ ผู้บ่าวรุ่นใหญ่กว่าเราจั่งซี้นะ
มันก็ เพิ่นก็น่าสิเข้าใจกว่าวัยรุ่นหั้นนะ
อืมก็เป็นผู้ใหญ่มีนิสัยความคิดแบบผู้ใหญ่เนาะ
แม่น แม่นเพิ่นก็น่าสิมีความรับผิดชอบกว่า
อาจจะบ่ อ๋อ อ้อ ๆ ก็เลยมักผู้บ่าวแบบรุ่นใหญ่กว่าเนาะ
โดย
อืม อ่ะ ถ้าผู้บ่าวรุ่นใหญ่นี่ก็เพิ่นก็มีครอบมีครัวมาก่อนนี่ก็บ่เป็นหยังติเนาะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ อ่าลูกสองลูกสามสิลมได้บ่
บ่เป็นบ่าวโสด <laughs> ได้
เออ เราต้องถามให้แน่ให้นอนเนาะ
โดย โดย
อ่า บางทีเพิ่นอาจจะมีลูกสองลูกสามลูกสี่ประมาณนี้หั้นนะ ก็บ่ติเนาะ
เราก็ยังมีเนาะ ติเพิ่นก็บ่ได้
อ่า ก็แม่นอยู่ ก็มีก็คือเจ้าก็มีผู้เดียวเด้บัดนี้ อืม <laughs> สเปกมีบ่มักผู้ชายแบบใดนี่
สเปกบ่
โดย
มีแต่ข้อยบ่มักคนจ่อย
มักคนจ่อยแสดงว่ามักคนคนอวบคนตุ้ย
บ่มักคนจ่อย <laughs>
<laughs> เป็นจั่งใด
สิได้กอดอุ่นเนาะ
อ่า ในความส่วนตัวนี่มักผู้ชายแบบนี้เนาะ
แม่น
อืม ความสูงความต่ำเด้ซะ
เรา เขา เขาเป็นคนแบบว่าคนเตี้ยอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้องมักคนสูง
โดย
มักคนสูงกว่าเนาะ
โดย
อืมถ้าถ้ารุ่นแบบเพียงๆกันเด้ซะ
อืม
ความสูงนี่ หัวเพียงหัวจั่งซี้นะ บ่ปานใดเนาะ เออ ขอสูงกว่าดีกว่าเนาะ
โดย
เออ เออๆ คันสูงกว่าประมาณประมาณจักเมตรนี่นะ
เป็นไปได้ก็ร้อยหกสิบห้าขึ้นไป
อืม ร้อยหกสิบห้าเนาะ
โดย
อืม อ่ะ ถือว่าส่ำนี้ก็ถือว่าโอเค โดยโดย และและแบบว่า เออ ในในตัวเจ้านี่มีข้อใดบ่ที่แบบว่าบ่มักที่สุดในตัวผู้ชายจั่งซี้หั้นนะ
บ่มักบ่
โดย
เราก็ยังเว้าบ่ได้เนาะ เพราะเรายังบ่ได้
ยังบ่ได้เจอยังบ่ได้คุย
บ่ได้คุยกับเขาแม่น
ยังบ่ได้รู้จักแม่นบ่
แม่น
อืม แต่ว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเนาะ ถ้าว่ามีผู้เข้ามาลมแล้วก็เรารู้จักเราก็ ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดให้เห็นนี่เรารู้จักเราค่อยบอกทีหลังจั่งซี้บ่
แม่น
อืม อ่ะอ่ะก็คือเอาเป็นว่าเอาความเป็นจริงดีกว่าเนาะ
โดย
อ่า ความเป็นจริงเราลมกันแล้วนี่มันเป็นแนวใดเราจั่งค่อยมาแก้ไขกันเนาะ
โดย
อืม อือๆ คือคือสร้างครอบครัวจั่งซี้นะ เจ้านี่สามารถออกเรือนออกชานได้บ่นี่
ได้
ออกได้เนาะ
โดย
อืม
เพราะเรือนก็เฮ็ดอยู่แต่ว่ายังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วบ่
โดย
เรือนเรือนเจ้าเองบ่
แม่น
อ๋อ แบบว่าสร้างสร้างมาคนเดียวบ่หรือว่าสร้างแต่คนก่อนพู้น
สร้างมาคนเดียว
คนเดียวเลย
โดย
โอ้ ยังยังส่วนใดยังบ่แล้วตอนนี้
อืม ยังฝาแล้วก็อันนี้กะโหล
ยังฝากับกะโหล
แล้วก็ว่าสิตั้งเรือนครัวอีกหั้นนะ
อ๋อ อืม อ่ะ มีเรือนนอนก็ต้องมีเรือนครัวเนาะ
แม่น
อือๆๆ แต่สมมุติว่าเจ้าสร้างเรือนแบบซี้แล้ว ถ้าออกเรือนนี่จั่งใด เรือนหลังนี้ไว้ให้ลูกบ่หรือว่าแนวใด
บ่ ให้น้องเดะ น้องเพิ่นอยู่กับแม่
อ๋อ ถ้าว่าออกเรือนเนาะ
แม่น
อืมๆก็ไว้ให้น้องกับแม่ตอนนี้เจ้ามีเอื้อยมีอ้ายบ่
บ่ เขาเป็นลูกกก
มีลูกกก เอ้าจะมีแต่น้องเนาะ
มีน้องสองคน
อืมแล้วน้องเจ้าเพิ่นใหญ่แล้วบ่น้องก็
ใหญ่แล้ว มีครอบครัวเบิดแล้ว
อ๋อมีครอบครัวหมดแล้ว
โดย
อืมก็คือแบบสมมุติว่าเจ้าออกเรือนนี่ก็น้องแหละเบิ่งแม่เนาะ
แม่น
อืมอือๆๆก็คือว่าแหละทุกคนเอ้ยเพิ่นก็อ่าเปิดใจครั้งนี้เป็นครั้งแรกแม่นบ่ตั้งแต่ปะร้างกันไปเนาะอ่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกนะอ่าคือพร้อมคักแน่บ่ครั้งนี้พร้อมที่จะมีครอบครัวอีกครั้งหั้นนะ
โดย อืม ก็พร้อม ถ้าว่ามันก็แล้วแต่เวลาที่
โอ้ลมกัน
แม่น
อ่าจะเข้าใจกันไวหรือช้าแม่นบ่
ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกัน
เนาะอาอาๆโอเคทุกคนเลยอืมๆๆแต่ว่าถ้าได้คุยกันแล้วถูกอกถูกใจนี่ก็คือพร้อมอยู่แล้วเนาะ
โดย
อืมอืมๆมักผู้ชายหน้าตาดีบ่หรือว่าหน้าตาบ้านๆจั่งซี้ก็ได้บ่
ได้
ได้แม่นบ่
แม่น
อืมบ่ได้จำกัดว่าสิหล่อสิหยังเนาะ
แม่น บ่
อืมอือๆทุกมื้อนี้เจ้าเฮ็ดอาชีพหยังอยู่บ่ทุกมื้อนี้
มื้อนี้บ่
โดย
บางเทื่อก็ไปอันนี้ เฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งนั้น
อืมฝั่งใดฝั่ง
ไปไปมามา
ข้ามโขงพู้น
โดย
ฝั่งไทยอ่าไปอยู่ไทยจักเดือนจักปีอยู่ไทย
โอ้ย บ่ฮอดสองสามเดือนแล้วก็กลับมา กลับมาเกี่ยวข้าว
อ๋อแล้วเวียกทางนี้แล้วก็ไปใหม่บ่
ยังบ่รู้ บางเทื่อก็อยู่ขายเครื่องกับแม่
โอ้แม่ขายเครื่องบ่แม่ขายหยัง
โดย ขายนั่นแหละ พวกของกินขายเครื่องย่อย
อยู่อยู่ทะ ร้านอยู่นอกน่ะบ่
โดย
อ๋ออือๆๆก็คิดว่าเจ้าไปนั่งเล่นซื่อซื่อบ่แม่นเนาะเออไปร้านของแม่
โดย
อืมแล้วความฝันเจ้าบ่คิดแบบสิสร้างอ่าค้าขายหยังบ่ในส่วนตัวหั้นนะ
มันก็มีอยู่ได
ธุรกิจแบบส่วนตัว
ว่าอยากมาเปิดร้านอยู่บ้าน
เปิดร้านหยังอยู่บ้านนี้
ขายกับข้าว
ขายกับข้าวขายของกินสุกจั่งซี้บ่
โดย แม่น
อืมถ้ามีเนาะถ้ามีโอกาสเนาะ
โดย
อืม <laughs> ถ้าหากว่ามีหนุ่มๆเนาะแบบเพิ่นอาจจะเป็นแบบคือแบบซี้นะคือเจ้าบ่จำกัดว่าคนทางใดเนาะถ้าสมมุติว่าเพิ่นนี่เป็นคนฝั่งไทยเนาะเพิ่นนั้นอยากได้เจ้านี่ไปเป็นแบบเอ่อไปดูแลธุรกิจบ่หรือว่าค้าขายนำเพิ่นจั่งซี้ก็สะดวกไปแม่นบ่
โดย
อืมพร้อมไปเสมอเนาะ
โดย
ถ้าไปนี่เอาลูกไปนำแม่นบ่
ถ้าไปบ่ บ่ ลูกปะอยู่นี่ ไว้นำแม่
ไว้นำแม่
อาจสิไปไปมามา
อ๋อไปมาหาสู่กันจั่งซี้เนาะ
โดย
อืมอือๆๆเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ปีนี้
เฮ็ดได้
แล้วแล้วเกี่ยวข้าวซะ
เกี่ยวแล้วแล้วเหลือแต่ขน
เหลือแต่ขนอืมปีหนึ่งได้หลายปานใดข้าวนี่
โดย บ่หลายดอก
กุ้มบ่
กุ้ม
กุ้มกินอยู่เนาะหลายบ่หลายรู้แต่ว่ากุ้มกินเนาะ
โดย <laughs> โดย
<laughs> ยามดำก็มาดำบ่
บ่เดะ มาแต่เกี่ยว
มาแต่ยามเกี่ยว
โดย
อืม มาเกี่ยวแล้วก็ว่าสิไปต่อหรือบ่ไปยังบ่รู้ตอนนี้เนาะ
แม่น
อืม ถ้าหากว่ามี เอฟ ซี เพิ่นอยากมา มาเยี่ยมมายามเจ้าอยู่เรือนอยู่ซานนี่ให้เพิ่นมาได้บ่
มาได้
มาได้เนาะ
ถ้าช่วงเราอยู่ได้
ถ้าช่วงอยู่ช่วงว่างว่าซั้นซะเนาะ
โดย
เราก็สิดุ อ่า สิสะดวกเวลาโอ้ลมกับเพิ่นเนาะ ถ้าเพิ่นมาเล่นนำหั้นนะ
โดย
อืม ถ้าเพิ่นเกิดสนใจจะติดต่อได้ทางใดนี่
LINE
ทาง LINE มีบ่ อืม อ่า ถ้าถือ ถือว่ามี LINE ถือว่าโอเค เพราะว่าส่วนหลายนี่ก็หนุ่มๆเรานี่แม่นจะ อ่า ติดต่อทาง LINE ส่วนหลาย อืม ก็อยากถามจั่งซี้เนาะ คือ คือเจ้านี่จำกัดอายุ อ่า ตั้งแต่สามสิบห้าขึ้นไปเนาะ อย่างเช่นแบบบางคนมันก็มีเนาะแบบ เออ อายุเจ็ดสิบจั่งซี้หั้นนะ อยากโอ้ลมนี่เจ้าก็สิคบหานำเพิ่นได้อีหลีบ่
อันนี้บ่รู้ มันก็แล้วแต่เด้อ ว่าเพิ่นสิเข้ามาแบบใด
แล้วแต่แม่นบ่ อือๆๆๆ ก็แล้วแต่แบบว่าเพิ่นจะเข้ามาหรือว่าถ้าเพิ่นอายุเจ็ดสิบเนาะ
โดย
เพิ่นยังมีแบบแข็งแรงบ่เนาะ หรือว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสร้างสาได้นี่ก็โอ้ลมได้แม่นบ่
โดย
สมมุติว่าเจ็ดสิบก็ฮ้ายนอนติดเตียงก็อยู่เนาะ <laughs> เอาง่ายง่ายก็คือเราเป็นผู้หญิงเนาะ หาคู่เราก็อยากได้ผู้ที่มาดูแลเราเนาะ
แม่น
พาเราสร้างเราสาหั้นแหละ อืม ก็คือว่าคือจะเว้าหั้นแหละ แล้วแต่เพิ่นจะเข้ามาในรูปแบบใดเนาะ
โดย
อือ ก็คุยกันลองเบิ่ง แน่นอนเนื้อคู่เราบ่รู้ดอกว่าเพิ่นสิอายุหลายปานใดหรือว่าเป็นคนทางใดเนาะ
โดย
อืม อือๆๆ เป็นใดเรื่องการ เรื่องการติดต่อนี่บ่มีหยังขัดข้องหยังบ่ เรื่อง เอ่อ แชตโทรอิหยังเนี่ย
บ่ บ่มี
ย้านว่าลูกเล่นโทรศัพท์นี่คนละเครื่องบ่กับลูก
เครื่องเดียว
ลูกบ่ได้สอบ่
ให้ลูกเล่นเป็นเวลา
อ๋อ ลูกเล่นเวลาใดลูกเล่นน่ะ
บางทีก็ให้ลูกเล่นแบบชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ให้จบ
อ๋อ ลูกก็ฟังบ่
โดย
อืม ไคอยู่ซั้นเนาะ <laughs> เพราะว่าเห็นบางคนนี่เลี้ยงลูกนี่ ถ้าลูกบ่ให้นี่แม่มันจะบ่ได้เล่นเดะบางคน แต่คือเจ้านี่คุมได้เนาะ ให้เล่นเป็นเวลาแม่นบ่
โดย
อืม อ่า ไคอยู่ซั้นนะ แล้วสมมุติว่าการ การโอ้ลมนี่ก็เป็นบ่าวไทยนี่ แชตลมภาษาไทยนี่ก็ได้แม่นบ่
ได้
ได้หมดเนาะ
โดย
อืม อือๆๆ และในส่วนว่าที่เจ้ามาเปิดใจจั่งซี้ก็จั่งใด ลูกเพิ่นก็พอที่จะรู้ความแบบว่าอยากมีพ่ออีกเทื่อบ่หรือว่าแนวใด
<laughs> ก็แล้วแต่เพิ่นถูกใจเดะ
บ่ <laughs> อืม เว้าบ่ได้อีกนี่ก็เนาะ
โดย
อืม อือๆ ตอนนี้เพิ่นไปไสเพิ่นเข้าโรงเรียน
แม่น ไปโรงเรียน
เอ้า ไปส่งบ่หรือว่าเพิ่นไปเอง
ไปส่ง
ไปส่งเพิ่น
ไปรับไปส่ง
อืม เพิ่นเรียนฮอดไสแล้วบัดนี้
ป. สอง
เรียน ป. สอง แล้ว
โดย
เป็นใดการเลี้ยงลูกคนเดียว
โอ้ ก็เมื่อยแหน่หั้นแหละเนาะ
<laughs> เมื่อยแน่เนาะ ก็เมื่อยแต่ตอนเพิ่นยังน้อยนี่แหละเนาะ
โดย
แต่ว่าอันน้องนุ่งหรือว่าแม่เพิ่นก็เลี้ยงช่วยอยู่แล้วว่าเนาะ
โดย
แบบเจ้าไปไทยนี่ก็เพิ่นอยู่นำแม่นี่แม่นบ่
แม่น
อืม
แม่เลี้ยงให้
โดยโดยโดย แต่เบิ่งคุมื้อนี้เด็กน้อยนี่ก็เพิ่นก็สิบ่ดื้อปานใดติบ่
ก็ดื้ออยู่ได
ดื้ออยู่บ่
โดย
<laughs> ธรรมดาของ
เพราะของเป็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะ
เด็ก อืม คือว่าแหละเนาะเด็กน้อยเนาะว่าซั้นแล้วก็ได้
โดย
ถ้าเพิ่นใหญ่เป็นบ่าวเพิ่นน่าสิรู้เองพู้นแหละเนาะ
แม่น
กะว่าสิส่งเพิ่นเรียนนั่นจนได้วิชาชีพพู้นบ่
อ่า ก็แล้วแต่เพิ่นมักเดะ
บ่
แม่น
แล้วแต่ลูกเนาะ
แม่น บ่บังคับ <chuckles>
บ่บังคับเนาะ ถ้าบังคับไปก็คือเก่าเนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่น ถ้าใจเพิ่นบ่มักว่าซั้นซะเนาะ อืม อืมอืม อันนี้ก็คือเป็นสาวนางแม่นบ่
โดย
อ่า เพิ่นออกมาเปิดใจครั้งแรกทุกคนก็หวังว่าหนุ่มๆเนาะจะเข้ามาโอ้ลม อ่า หรือว่าทำความรู้จักได้ คือเพิ่นนี่จำกัดอายุเพียงแต่สามสิบห้าขึ้นไปเนาะ
โดย
อืม รุ่นน้อยกว่านี่บ่มีสิทธิ์ หรือบ่อยากลมบ่มักแม่นบ่ บ่มักเนาะ
ย้านไปกันบ่รอด <chuckles>
ย้านไปกันบ่รอด ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆเนาะบางคนมันก็บ่แน่บ่นอนบางทีอาจจะกินเหล้าเมาดื่มสุราจั่งซี้หั้นนะ
แม่น
เจ้าลมนำได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
โดย
ก็ถือว่าบ่เป็นหยังแม่นบ่
โดย
อืม สูบยงสูบยา ยาสูบเรานี่เดะซะ
บ่มักคนสูบยา
บ่มักคนสูบยาอันนี้ก็ตัดออกเลยเนาะ
<laughs> ข้อยอยู่ใกล้ข้อยหายใจบ่ออก <chuckles>
<laughs> แม่น อ๋อ อ่า เนี่ยมันมี
แพ้
มันมีปัญหากับตัวนี้เนาะที่เราบ่มักเนาะเพราะว่าเราสูบยานี่ก็กลิ่นมันเนาะว่าแล้วก็
โดย โดย
อืม กลิ่นมันแรงก็คือตัดซะเนาะ
โดย
ตัวนี้ถ้าว่าหนุ่มๆผู้ใดสูบยาก็ขอปฏิเสธบ่โอ้บ่ลม แต่ว่าเพิ่นสิขอเลิกเพื่อได้ลมกับเจ้านี่เดะซะ ให้โอกาสบ่
เอ้า ได้
ให้โอกาสเพิ่นเนาะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นเลิกได้อีหลีเนาะสำหรับยาสูบตัวนี้เนาะ
โดย มันก็ดีต่อสุขภาพเจ้าเองเดะ <chuckles>
<laughs> อา อา ก็มีความต้องเป็นห่วงสุขภาพเพิ่นนำอีก อืม แล้วเรื่องการกินดื่มนี่สำหรับเจ้าก็กินดื่มอยู่แม่นบ่
โดย
อืม ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น เรื่องปกติ
อืม เป็นปกติมีงงมีงานเนาะ
บ่ห้าม
เออ มักผู้ชายแบบใดสำหรับตัวเจ้านี่ อบอุ่นบ่หรือว่าแบบจั่งใด
ได้เบิด <chuckles>
โรแมนโตะโรแมนติกอิหยังนี่หั้นนะ <laughs>
เราน่ะได้เบิด <chuckles>
ได้หมดแม่นบ่
โดย
ง่ายง่ายคือง่ายง่ายเนาะว่าซั้นเนาะ
โดย
เออ ถ้าผู้ใดเข้ามาลมก็คุยกันถูกอกถูกใจถูกต้องตามสเปกที่เราวางไว้ก็ถือลมได้เนาะ
แม่น
อืม อือๆ อ่ะก็ถือว่าเป็นเคสนี้เคสแรกทุกคนเลย อือๆๆ เอ้า ก็บ่มีหยังหลายดอกก็มาเปิดใจครั้งแรกก็สิบ่ถามหยังหลายเนาะ ถ้าหากว่ามีคำถามโอ้ลมใดที่เรายังบ่ทันถามก็มีแต่เพิ่นทักเข้ามาคุยเป็นการส่วนตัวเนาะ
โดย
อ่า มาถามเพิ่มเติมว่ามีคำ อ่า อยากรู้หยังก็แชตมาได้เนาะ
โดย
อ่า แล้วเราก็มีแต่สิเอาเฟซเอา LINE แจกให้แหละทุกคนเลย อ่ะ ก่อนอื่นก็เราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะ โดย อ่า สำบายดี
ไปดี <chuckles>